Hello สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้มาเจอกันใน Vlog One day with padie ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ไอซ์ถ่ายยาวและเอาฟุตมาต่อกันเลย ไม่มีการตัดต่อนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของช่องที่ทำแบบนี้ เพราะเราไม่มีเวลาตัดต่อแล้ว <laughs> เราก็เลยจะให้ฟุตเนี่ยเรียงยาวไปเลย มันอาจจะมีความน่าเบื่อบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าเราจะมาลองดูกันค่ะว่า หนึ่ง วันแบบไม่ตัดต่อของไอซ์เนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอซ์ก็กำลังจะไปประชุมนะคะ หน้ายังแต่งไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะไปแต่งต่อที่เมื่อเราลงไปถึงที่ราบแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือของมากมาย นี่คือรถไอซ์และของมากมาย แล้วก็นั่นมีชุดด้วย เพราะวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมประมาณ สามแสน อย่างที่ต้องเกิดขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ วันนี้ใช้กระเป๋าอันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่เป็นของแถมของ Happy Sunday ค่ะ แล้วก็รองเท้าคู่นี้นะคะ เป็นของ โอ แอนด์ บี ที่ X กับ House of Abby ค่ะ น่ารักมากเลย meeting เช้านี้นะคะ แล้วมาประชุมกับสาวๆ ดังนี้เลยค่ะ พี่ฟ้าค่ะ พี่แป้งค่ะ และตาลค่ะ กับโปรเจกต์ที่ยังไม่มีชื่อ แต่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่ๆ การถ่ายครั้งนี้คือเป็นงานกดดันว่าเพราะเราต้องทำให้เกิดขึ้นจริง ก็ก็ตื่นเต้นมากดูดิ ทุกคนมันรวมตัวกันได้ยังไง มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ มันจะเป็นยังไงนะ ต้องรอติดตามค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
ไม่มันจะเกิดใช่ปะ
มันจะเกิด
เราต้องเกิดดิ เราต้องประสานมือกันประสานมือกัน
มันจะเกิด มันจะเกิดหนึ่งสองสามเฮ้
มันจะต้องเกิดขึ้น
มันจะเกิดขึ้นเร็วมากด้วยค่ะ เพราะว่าเราได้คุยไทม์ไลน์กันไปแล้ว แต่เราแค่ยังไม่มีข้างในเฉยๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นเร็วมาก ตื่นเต้นมาก ก็เดี๋ยวอีกไม่นานไม่กี่อึดใจก็จะได้ดูกันแล้วค่ะว่ามันคืออะไร ขอประชุมแบบนะคะ
operate content หรือหรือมีทีมทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คิดว่า
โฉมหน้าอาหารของเราค่ะเป็นพาสต้าน้อง ประชุมเสร็จแบบไม่เสร็จนะคะ ก็คือยังไม่ได้ข้อสรุปที่แท้จริงมากมายหลายอย่างแต่ว่าคือแบบว่าต้องไปแล้วเพราะทุกคนแบบหมดเวลาต้องไปต่อ แต่ว่าสิ่งที่เสร็จก็คือการแต่งหน้าค่ะ นี่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปแวะอีเวนต์หนึ่งกลุ่มค่ะ ไปกับพี่แป้งแล้วก็แม่แม่ค่ะ ซึ่งทุกคนติดสายเวอร์ ทาดานี่ค่ะที่พี่แป้งกำลังถ่ายรูปนะคะ จะขอเล่าให้ฟังค่ะนี่คือ Kiehl's Holiday Collection นะคะ ซึ่งมันน่ารักมากเลยก็จะมีหลายตัวนะคะ มี calendula มีอะไรต่างๆแบบนี้ สิ่งที่จะต้องบอกก็คือว่าวันที่ ห้า ถึงวันที่แปดอ่ะเขาจะลดทุกอย่างใน Kiehl's นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งรู้สึกว่ามันปังมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อครบ สองพัน บาทอ่ะจะได้น้องกล่องคนนี้ ถ้าเกิดว่าซื้อครบ หกพัน บาท ก็จะได้นี่ค่ะ กระเป๋าที่พี่แป้งถืออยู่พี่แป้งคะโชว์กระเป๋าหน่อยค่ะ นี่ซื้อครบเท่าไหร่นะคะ ซื้อเท่าไหร่นะคะ
หกพันบาท
ถูกต้องค่ะ ซื้อครบหกพันบาทได้กระเป๋านะคะ
สองพันบาทได้
ถูกต้องค่ะลดวันไหนนะคะ
วันที่ห้าถึงแปดค่ะ ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่จำไม่ได้เพียงหนึ่งอย่างคือ ศิลปินชื่ออะไรนะคะ
ไมเต้ฟรองชีค่ะ
ไมเต้ฟรองชี มันจำไม่ได้จริงๆ ไมเต้ฟรองชี who is him หรือเธอนะคะ
เป็น illustrator อยู่ที่ปารีสค่ะ
โอยา
ใช่เขา collaborate collaborate กับ Kiehl's เพราะว่าทำคอลเลคชันพิเศษนี้ขึ้นมา
อะไรฟรองชีอีกทีนะคะ
ไมเต้ฟรองชี
ไมตาฟรองชีนะคะ ลองไป search ดูได้
ใช่
สวัสดีค่ะลิลลี่นาวิยา
สวัสดีค่ะ เราไมต้าฟองชีเขียนยังไงอะ
ยากที่สุดก็คือตรงนี้แหละ
เออ นั่นสิ
ขึ้นซับไตเติลไม่ได้ด้วยวันนี้ไม่มีซับด้วย
เดี๋ยวส่งให้ค่ะเดี๋ยวส่งให้
นั่นแหละค่ะโอเคค่ะ
อ๋อในวิธีการแก้ไขปัญหานะพี่ไอพาดี้
นี่
มาต่อกันอีกหนึ่งที่นะคะกับที่จองแซมมุนเลยค่ะ อันนี้พูดเลยว่าปังมากเป็นเซต limited edition นะคะ เซตนี้มีอะไรบ้างก็คือจะมีอันนี้นะคะ เป็นเคส limited หนึ่งอัน แล้วก็มีเป็นอันนี้เต็มๆไปเลยอีกหนึ่งอัน แล้วก็จะได้ refill เพิ่มอีกหนึ่งอัน แปลว่าทั้งหมดอะจะได้อันนี้ อันนี้แล้วก็ refill อีกหนึ่งอัน ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุ้มมากๆ พูดเลยว่ามันคุ้มมากจริงๆ ก็คือแบบสุดๆไปเลย ในออนไลน์ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะไม่สามารถ mix สูตรแล้วก็ mix สีได้ แต่ถ้าเกิดว่ามาที่เคาน์เตอร์อะ mix สูตร mix สีได้หมดเลยเลยรู้สึกว่ามันคุ้มมาก มันแบบได้สองตลับได้สาม refill คือโคตรคุ้มมากค่ะทุกคน ปวดฉี่มากค่ะ ปวดฉี่มาก ตอนนี้คือความโลกแล้วก็ความลนอยู่ในระดับ สองร้อย นะคะ เพราะว่าจริงๆต้องรีบไปแล้วเพราะมีไลฟ์ต่อตอนเย็น แต่ว่าตอนเนี้ยคือปวดฉี่มากแล้วนี่คือทุกคนกำลังเข้ามาในห้องน้ำกับไอ ขอไปฉี่ก่อนเราจะได้ไปงานค่ะเพราะไม่งั้นอะจะต้องทนปวดฉี่ในรถเพราะฉันต้องฉี่ก่อนแล้วค่อยไปงานต่อค่ะ เสร็จภารกิจการไลฟ์เรียบร้อยนะคะสุว่ามาทันเวลาแล้วก็ไลฟ์ไปแล้วเรียบร้อยด้วยดี ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการช้อปปิ้งค่ะ เพราะว่าไอซ์อะซื้อของตกแต่งบ้านเล็กน้อยก็จะมีอันนี้เป็นผ้า ซึ่งเอาไปจะไปแบบว่าตกแต่งในวันคริสต์มาสอะไรแบบนี้ แล้วก็มีเมื่อกี้ของของหนูอยู่ไหนนะอยู่นี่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 นี่ผ้าเช็ดตัวอันนี้ฝากคุณโตโต้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็อันนี้ฝากตัวเองเป็นผ้าสีฟ้าน่ารักมาก แล้วก็จะมีอันนี้เป็นไฟ ไฟแบบว่ารูปหัวใจ จริงๆจุดเริ่มต้นของการช้อปปิ้งมันเกิดขึ้นจากไฟนี้แหละที่เรารู้สึกว่าแบบมันน่ารักมากแล้วเราต้องซื้อคือเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามตกแต่งห้องให้เป็นธีมคริสต์มาสซึ่งไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า คิดว่าจะสำเร็จได้ต้องหาซื้อผ้าปูที่นอน แล้วก็ถ้าเกิดว่าสำเร็จก็เดี๋ยวจะได้ดูคลิปที่เป็นธีมคริสต์มาสกันนะคะสวัสดีค่ะ ป้าได้ออกวิดีโอด้วยนะ
อุ้ย แล้ว
ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้ป้าถามเพื่อนว่าหนูเป็นใครนะถามว่าหนูเป็นใครหรือเปล่าหรอ
เปล่าป้าบอกว่าเป็นดารา
ป้าถามว่าเป็นดาราหรือเปล่าแล้วเพื่อนบอกว่าไง ก็ไม่ได้ใช่ว่าอยู่ใน ยูทูบ
อ๋อ
ดูในอินเทอร์เน็ตได้
อ๋อ
ถ่ายรูปกันค่ะ
อืม
ตาดา เมื่อกี้เปลี่ยนชุดบนรถนะคะ เป็นชุดสีแดงน่ารักมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะนั่งรถกลับไปที่พารากอนค่ะ เพื่อไปถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายงานค่ะ
ปิ้งปองมาเจอกับพอสอค่ะพี่หวันเจี๊ยบเรามาถ่ายรายการนะคะ Try on me
ไม่ใช่สับปากหวานเจี๊ยบ
สับปากหวันเจี๊ยบ
เนี่ยเป็นบอสแล้วไม่ทำการบ้านเลยบอสงงมากเพราะวันหนึ่งมีสิบสี่สีอะงงมาก
ก็ไปติดตามต่อกันได้ที่ช่อง
สับปากหวานเจี๊ยบค่ะ
อย่าลืมกด sub ใครค่ะ แล้วก็กดไลค์ค่ะ แล้วก็คอมแชร์ค่ะ ชอบคอมแชร์ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือมันแบบ มันแบบ
เป็นแบบอาร์มานี่เดรสโค้ดตกแต่งด้วยสีแดงเลยแล้วคือทั้งทั่วทุกแบบ
เลิศพร้อมเลยไป
ไปค่ะ
Exactly
Exactly the same dress.
ดีมาก
Yeah.
โอ้ ดูเหมือนใส่วัดเลยอะค่ะ
เป็นเหมือนสายวัดอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นสายวัดเฉดสีผิว
อ๋อ
ซึ่งแต่ละ
เปลี่ยนแอคค่ะ
ขอลองอีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
เปลี่ยนอีกทีค่ะ
หนึ่งสองสาม อีกทีครับหนึ่งสองสาม
ปิ้งวาร์ปมาอยู่ที่สตูนะคะ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูว่าเมื่อตะกี้เนี่ยกินข้าวเย็นก็คือเป็นซุปที่ฝากพี่ชำนาญซื้อนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สตูดิโอแล้วเพราะว่าเราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการไลฟ์เปิดตัว Happy Sunday ว้าว ซึ่งวันนี้นะคะ เราไม่ได้ไลฟ์คนเดียวค่ะ เราไลฟ์กับคุณน้องคนนี้เขาค่ะชาดา
อุ้ยอุ้ย
สวัสดีค่ะ
ใส่แว่นแล้วเดี๋ยวเขาจำไข่ไม่ได้นะคะ
อุ้ย น้องไข่มุกนะคะ
ถอดแว่นก่อน
น้องไข่มุกผู้ซึ่งจริงๆแล้วว่าไอขุ่นเคืองใจมากเพราะว่าจริงๆไอเนี่ยอยู่เนี่ยเป็นคนเป็นคนผิวขาวสวย
สวัสดีค่ะ
แต่พออยู่กับไข่มุกปุ๊บ
ขาวอยู่
หน้าดูหมองขึ้นทันทีคือไข่มุก
ว้าวมาก
ขาวแบบไข่มุกงานนึกออกปะเนี่ย
ไข่ขาช้า
ดูดิ มันแบบคือแบบนะแต่ว่าวันนี้น้องไข่มุกใส่สีแดงมาเพก็ใส่สีแดงมาแต่ว่าพี่ไอหุยแต่จริงๆคู่กันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
นี่ไข่มีหมวกไปเละไหม
เออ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 งั้นไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่าเหมือนนัดกันมาเหมือนนัดกันมาตอนแรกอะไอเตรียมเสื้อสีฟ้ามาจะมาใส่สีฟ้าแต่ว่าคิดว่าแดงด้วยกันเหมือนนัดกันมาจริงๆไม่ได้นัดแต่ว่าเนี่ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วก็เดี๋ยวเปิดตัวกันแดดแล้วก็สครับนะคะ
อ่ะตัว นี่
เสียงหายนะคะ คุณละโมคุณมีอะไรอยากจะกล่าวสักเล็กน้อยไหมคะ
สวัสดี
ฝากร้านฝากร้าน
ฝากร้าน
ฝากของอะที่เราทำเอากันแดดกับสครับไง
ฝากของของอะไรอ่ะ อ๋อไม่มีเลยตรงนี้เอาใหม่ไม่ได้
พี่มนต์จะหนีไปไหนฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยยังไม่ได้ทาลิปเลย เร็วๆคุณมีเวลาจำกัดค่ะหนึ่งสองสามเริ่ม
ซื้อนี่นะคะ Happy Sunday กันแดดใหญ่บวกกับสครับนะคะแถมกระเป๋าฟรีมีจำนวนจำกัดนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะก็
ใส่ของได้เยอะมากนะคะเห็นใบเล็กๆแบบนี้
ใช่ค่ะกระเป๋านี้ใครเป็นคนออกแบบนะคะ
ใช่นะคะ
คุณคนเมื่อกี้ที่เขาไม่ยอมขายของเอาใครนี่เหรอเธอเหรอเธอฉันสับสนไปหมดแล้วเธอ เธอเธอคือใครเธอเล่าก่อนเธอเคยเปิดตัวใน vlog หรือยัง หน้าเธอแดงมากรู้หรือยัง เธอชื่อต่ายเธอเป็นแบบว่ากราฟิกหนึ่งมือซึ่งแบบนี้ค่ะกระเป๋าฝีมือคุณเขาสวยงามมากนะคะแล้วก็นี่ค่ะใส่ของได้เยอะจริงอะไรจริงนี่คือตัวอย่างของที่เพจใส่จริงชานมไข่มุกที่อิฟมาแล้วก็กระเป๋าตังกระดาษซับมันลิปอะไรต่างๆนี่นะคะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันค่ะ ติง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 สมมติว่าเป็นเสียงเพลงขึ้นคลอนะคะและนี่ก็คือน้องใหม่ที่ออกมาค่ะเป็นกันแดดนะคะกลับมาแล้วค่ะ ไซส์นี้นะคะก็คือ ยี่สิบ กรัมราคาถูกลองค่ะเหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ใจแอนนะคะ ออกมาตามคำเรียกร้องค่ะ ห้าสิบ กรัมนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้เลิศที่สุดใครไม่ลองอยากให้ได้ลองนะคะกับ Natural Scrub ค่ะ เป็นสครับตัวนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สวยงามน่ารักน่าใช้มาก อันนี้คือเป็นสครับที่ดีมาก ใช้แล้วตัวนุ่มลื่นมาก ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อสครับใหญ่อันนี้ใช่ไหม กับกันแดดใหญ่อันนี้ใช่ไหม ก็จะมีแถมกระเป๋าอันนี้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้จะมีจำกัดออกมาแค่ สามร้อย อันเท่านั้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนที่คลิปนี้ออกน้องจะหมดหรือยังแต่ถ้าไม่หมดก็ไปกดกันได้นะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เหลือเซตละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วยด้วยดิฉันเพิ่งรู้นี่ไม่ใช่การไลฟ์ธรรมดา มีการเล่นละครเกิดขึ้น มีการต่อ dialogue คืองงมากว่าถ้าเกิดพี่จำบทไม่ได้อะนี่ไม่ใช่แบบแบบนี่คือของปลอมใช่หรือไม่ไม่ใช่เคยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
อันนั้นไม่ใช่บทพี่ไอด้วยนะ
ใช่พี่ตอบไม่ได้บอกว่าอ๋อ Happy Sunday เขาเปลี่ยน packaging ใหม่ไงเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อลองถามสิ
ไม่ได้มีแค่ขนาดเดียวนะ มีขนาดขนาดใหญ่ด้วยไข่ก็ถามว่าใหญ่แค่ไหนพี่ไอก็จะอยู่ standee ขึ้นมาแล้วบอกใหญ่เท่านี้เลย
ใหญ่เท่านี้เลย แล้วไข่ก็บอกว่า บ้าไม่ใช่หรอกเงี้ยเหรอ
อันนี้เป็นท่าที่แบบว่าต้องแบบ
คนพี่ไอต้องเป็นคน
ล้อเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ รับส่งกันให้มันไม่ไม่
แล้วก็หยิบของจริงขึ้นมา
แล้วก็หยิบอันที่มันใหญ่กว่า
บ้าไม่ใช่
อันนี้
นี่นะคะขนาด ห้าสิบมิลลิกรัมค่ะห้าสิบกรัม ตั้งแต่ไลฟ์มา ไม่เคยเล่นละครในไลฟ์มาก่อน แต่นี่คือครั้งแรกที่ไปทำอย่างอื่นอยู่แล้วปล่อยให้ทีมงานคิดกันเอง เรื่องก็คือมีการเล่นละครเกิดขึ้นแล้วหนึ่งโทษนะคะเมื่อกี้เกิดขึ้นตอนแรกก็คือ น้องไข่เก็บส้มอยู่ แล้วไข่มุกก็คือไม่สามารถที่จะต่อต้านพี่เขาได้ พี่บอกให้เก็บก็ต้องเก็บ บอกให้พูดก็ต้องพูด คือไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครเป็นคนคิดอะจริงๆพี่รู้ว่าต่ายอาจจะพยายามห้าม แต่ว่าไม่กล้าพูดออกเสียงต่อหรือว่าช่วยคิดกับเขาไม่งงงงมากนะจุดๆจริงเหรอ
เก่งมาก
ต่อบทเก่งมากเนี่ยอ่ะงั้นขอไปตั้งใจอ่านบทก่อน เพราะว่าถ้าเกิดลืมบทขึ้นมาแล้วคือไลฟ์นี่คือบ้งเลยนะ ปกติอ๋อต้องจำบทก่อนหนึ่งโอเคค่ะ
คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ คุณกำลังประสบปัญหาหน้าหมองคล้ำจากแสงแดดใช่หรือไม่
ใช่เลย
ขอเชิญทุกคนพบกับ นี่เลยค่ะ นี่นะคะก็คือเป็น Daily Protection ยู วี ยู วี Cream นะคะของ Happy Sunday อันใหม่ล่าสุดกันแดดได้ดีมาก
ของปลอมหรือเปล่า หน้าตาไม่เห็นคุ้นเลย
เขาออก packaging ใหม่ค่ะ นี่หน้าตาโชว์มาแบบนี้น่ารักมาก ใครที่รออยู่กลับมานะคะได้ไม่พอแค่นั้นค่ะ เขามีไซส์ใหญ่ด้วยนะจ๊ะน้อง
ขนาดไหนคะไซส์ใหญ่
นี่ไงคะไซส์ใหญ่มาก ใหญ่มากถึงมากที่สุด ใหญ่มาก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 
จริงเหรอคะ
ไม่จริงค่ะ อันนี้เป็น standee เป็นของปลอมเราไม่ได้ขาย standee นะคะ สิ่งที่เราขายคือนี่เลยค่ะชาดา นี่เลยค่ะ นี่นะคะน้องคนนี้คือ Happy Happy Sunday Daily Protection ยู วี Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไซส์ ห้าสิบ กรัมไซส์ใหญ่ไซส์ใหม่เลยค่ะ
ว่าแต่คุณน้องก็ทำอะไรอยู่แถวนี้เหรอคะ
ก็กำลังเก็บแอปเปิลส้มแล้วก็วอลนัทอยู่ค่ะ มีคนบอกว่าเอาไปทำสครับแล้วมันจะผิวนุ่มมากเลยนะคะ
โอ๊ยตายแล้ว บ้านคุณน้องก็ทำสครับเองหลังบ้านอย่างนี้เหรอคะลำบากมาก คุณพี่ขอนำเสนอให้พบกับสิ่งนี้เลยค่ะชวิงอันนี้ก็คือ Happy Sunday Natural Scrub นะคะ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยพูดเลยค่ะว่าเขาเป็นสครับจากธรรมชาติที่ทำมาจาก Apple Walnut และก็ส้ม โดยที่แบบใช้ง่ายสะดวกมากผิวนุ่มมากแบบไม่ต้องไปทำเองหลังบ้านเลยค่ะ สนใจใช่ไหมคะ ขอเชิญเข้าสู่โซนนั่งค่ะเดี๋ยวฉันมีเรื่องอยากจะอธิบายให้น้องฟังเต็มไปหมดเลย เย้ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะประเด็นก็คือไอ้อะนั่งตอบไลน์อยู่ในมือถือสักพักหนึ่งตอบนู่นตอบนี่เคลียร์นี่เคลียร์นั่นแล้วประเด็นก็คือว่าเปิดประตูรถไม่ได้ ก็เลยโทรหาพี่โต้ให้มาช่วยเปิดรถให้หน่อย เธอมันไม่สามารถเปิดจากข้างในได้เว้ย เพราะปกติพี่ชำนาญเป็นคนกดให้ตลอดอะ ออกได้แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้
เป็นไปได้ยังไงกันนะ แต่ว่าโอเค
แล้วนั่งทำอะไรอยู่
เมื่อกี้นั่งตอบนู่นตอบนี่ตอบนั่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะโอเค ไปกันครับ แต่ฝั่งนี้ก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดีนะเธอเพราะอะไรอะ
มันล็อกข้างในไว้นั่นน่ะเธอล็อกให้อย่างนั้นไว้
ไม่ นี่มันคือเปิดล็อก นี่คือปิดล็อก มันน่าจะอะไรสักอย่างเนาะโอเค ถึงบ้านแล้ว โอเคค่ะขณะนี้เป็นเวลาห้าทุ่มนะคะ ก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็จะมาเล่นกับเจ้าแมวต่อวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว ที่อุ้มนาโชเพราะว่ารู้ว่านาโชจะไม่ทำเสียเรื่องนอนเพราะว่านาโชตัวนิ่มมากเลย วันนี้ก็มามีไอซ์ไปกันแล้วนะคะเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ อ๋อ จะถามว่ามีใครดูมาถึงตอนนี้อ่ะให้ทุกคนคอมเมนต์หน่อยละกันว่าดูถึงนี้มันเป็นยังไงบ้าง คือไอซ์อยากรู้มากเพราะนี่มันคือเป็นคลิปแรกในช่องที่ไม่มีการตัดต่อเลย ไม่มีเสียงดนตรีไม่มีอะไรตามทางอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากรู้ว่าชอบกันหรือเปล่า แล้วก็มีใครดูมาถึงตรงนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าดูก็ให้คอมเมนต์ว่าอะไรเดียพี่โต ให้คอมเมนต์ว่า
ชอบไม่รู้เหมือนกันดูไม่รู้
<laughs> โอเค ชอบไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คอมเมนต์อะไรสักอย่างที่บอกให้รู้ว่าดูมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ บายบายครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ บายบายนะครับ ผมไปกินข้าวต่อก่อนนะครับ ไปก่อนแล้วครับ